ท่านใดที่มีปัญหาหัวตื้อหัวมึนหัวทึบนะคะ สมองไม่ค่อยโล่ง หัวไม่โฟลว์สมองไม่แล่น รู้สึกว่ามี brain fog ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น กด save คลิปนี้ไว้ค่ะ คลิปนี้ค่ะเซนจะมา แชร์วิธีการหายใจแบบโยคะวิธีหนึ่งนะคะ เป็นเทคนิคการหายใจที่เรียกว่ากปาลบติ คนที่ฝึกโยคะเนี่ยจะรู้ดีนะคะ มันเป็นเทคนิคการหายใจเพื่อช่วยเคลียร์หัวเราให้โล่ง เคลียร์กระบาลให้สดใส คำว่ากปาละเนี่ยมันแปลว่ากระบาลหัวเรานี่แหละนะคะ กระบาล ส่วนบาติเนี่ยคือความสว่าง คือความสดใสนะคะ พอแปลตรงตัวก็คือ กระบาลที่สดใส ความสว่างไสว ถ้าใครก็ตามที่ฝึกการหายใจแบบนี้นะคะ คุณจะรู้สึกเลยว่าหัวคุณมันจะโล่งขึ้น สามารถทำตามได้ทันทีถ้าตอนนี้คุณท้องว่างอยู่ การฝึกเนี่ยมันจะเหมาะกับการฝึกในช่วงเช้าตรู่ ตื่นเช้ามาท้องว่าง มันจะทำให้คุณหายใจได้ดีขึ้นดีขึ้น เพราะว่าการหายใจแบบกปาลบติเนี่ยค่ะ มันจะมีการเน้นหายใจออกเป็นหลักนะคะ ส่วนการหายใจเข้าเนี่ยมันจะเข้าอัตโนมัติอยู่แหละ แต่มันจะโฟกัสไปที่การหายใจออก และต้องใช้กล้ามเนื้อหน้าท้อง ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องเกร็งหน้าท้อง แต่ว่าเวลาที่คุณหายใจออก บังคับลมหายใจออกเนี่ยค่ะ มันจะส่งผลต่อกล้ามเนื้อหน้าท้องด้วย ข้อควรระวังคนที่ไม่ควรฝึกคือหนึ่ง ท่านที่ตั้งครรภ์ สอง คือท่านที่มีความดันโลหิตสูงนะคะ สาม ท่านที่มีการผ่าตัดช่องท้องมาแล้วแผลยังไม่หายดี สี่ คนที่ทำจมูกมาแล้วแผลจมูกคุณยังไม่หายดี แผลยังเย็บอยู่นะ ยังไม่ตัดไหม อย่าฝึกนะจ๊ะ โอเค แล้วก็ท่านที่แบบว่าจมูกตันข้างนึง จมูกไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่ เป็นหวัดก็ไม่ควรฝึกเช่นเดียวกันนะคะ วิธีการฝึกง่ายๆค่ะ เซตร่างกาย เซตร่างกายให้สบายๆ ใส่เสื้อผ้าสบายๆ นั่งในท่าสมาธิ จะนั่งแบบไหนก็ได้ เอาเอา basic เลยนะ นั่งแบบนี้แหละสบายๆนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยการหายใจค่ะ เป็นการเตรียม เป็นการฟอร์มร่างกาย หายใจตามปกติเลยค่ะ หายใจเข้า หายใจออกลึกๆ ยาวๆ โดย concentrate ค่ะ โฟกัสไปที่ลมหายใจ หายใจเข้า จากนั้นก็หายใจออกลึกๆ ยาวๆ นะคะ ลืมบอกอย่างหนึ่งว่าควรเตรียมกระดาษทิชชู่มาไว้ใกล้ตัวด้วยนะคะ เพราะว่าการหายใจแบบกปาลบติเนี่ยจะมีการบังคับลมหายใจหมายถึงว่าจะหายใจออก มันจะมีเป็น feel เหมือนคุณจะได้สั่งน้ำมูก อะไรที่ติดอยู่ในช่องจมูกของเราขี้มูกอะไรเงี้ยมันก็จะออกมาด้วยนะคะ หายใจเข้าลึกๆยาวๆ รู้สึกถึงลมหายใจผ่านไปที่จมูกนะคะ ขยายกระบังลมของคุณ ขยายปอดของคุณนะคะ แล้วก็ลมลงไปที่ช่องท้องของคุณ หายใจออกทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นหายใจเข้าแค่ครึ่งเดียวค่ะ จากนั้นหายใจออกค่ะ พอคุณรู้สึกว่าคุณหายใจออกไม่ไหวแล้ว กล้ามเนื้อหน้าท้องคุณเริ่มรู้สึกว่ามันมันสุดแล้วนะคะ คุณไม่ต้องฝืน คุณหายใจออกทั้งหมดเลย แบบนี้นะคะ จากนั้นก็หายใจปกติค่ะ หายใจเข้าออกช้าๆ ลึกๆ ยาวๆ ปกติเลย สำหรับผู้ที่ฝึกใหม่นะคะ อาจจะนับ หนึ่งถึงสิบ ก็ได้ จริงๆเนี่ยเซนไม่ค่อยชอบนับตัวเลขเท่าไหร่ แต่ว่าคนที่ยังไม่เคยฝึก อาจจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คือมันจะเร็วนะคะ มันจะเร็วมาก แต่ถ้าฝึกไปสักพักแล้วคุณไม่ต้องนับ คุณเอาจุดที่คุณรู้สึกว่า เฮ้ย คุณ จนคุณรู้สึกว่า อุ๊ย กล้ามเนื้อไม่ไหวแล้ว คุณรู้สึกแบบนะ มันสุดแล้ว อย่าฝืน ให้หยุดแค่นั้น แล้วก็ให้หายใจออกทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ มาลองทำดูค่ะ ให้ดูนะคะ เริ่มจากหายใจเข้าลึกๆยาวๆค่ะ จากนั้นหายใจออกทั้งหมดเลยค่ะ หายใจเข้าแค่ครึ่งเดียวค่ะ จากนั้นหายใจออกสั่งรัวๆเลยค่ะ แล้วก็หายใจปกติ ทำแบบนี้ค่ะ ทำกี่เซตก็แล้วแต่ ทำสักประมาณ ห้า เซต ห้า รอบนะคะ เอาที่คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจที่คุณจะทำนะคะ ลองฝึกดูนะคะ อ่ะ สรุปการฝึกนะคะ การฝึกก็คือเริ่มจากการนั่งในท่าที่สบายๆ จากนั้นคุณหายใจเข้าลึกๆ ยาวๆ รู้สึกถึงลมหายใจที่ผ่านจมูกผ่านกระบังลมของคุณ แล้วก็ลงไปถึงช่องท้องนะคะ หายใจออกช้าๆ ยาวๆ จนหมดท้องเลยนะคะ หมดท้องไปเลย จากนั้นหายใจเข้าแค่ครึ่งเดียว พอด แล้วก็หายใจออกแบบเร็วๆค่ะ จนคุณรู้สึกว่าพอแล้วไม่ไหวแล้ว หายใจออกทั้งหมด จนหมด แล้วก็ กลับมาหายใจตามปกติ รู้สึกยังไงบ้างคะ ลองฝึกดูนะคะ ตื่นเช้ามาหรือว่าตอนนี้คุณกำลังท้องว่างคุณฝึกได้เลยนะ ฝึกส่วนตัวที่บ้านรู้สึกยังไงบ้างคะ ฝึกแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกโล่งเลยไหม รู้สึกเคลียร์เลยบางคนน้ำมูกไหล ขี้มูกไหลไม่เป็นไรเช็ดออกนะคะ แล้วก็ฝึกอีกรอบหนึ่ง คุณจะรู้สึก bright รู้สึกสว่าง รู้สึกแบบเฮ้ยหัวมันโล่งขึ้นจริงๆ ความตึงๆ มึนๆ อึนๆ นะคะ มันเคลียร์จริงๆ อย่างที่บอกไปค่ะ กปาลบติ กบาลสว่างไสว เป็นการฝึกเพื่อที่จะเตรียมให้ร่างกายเนี่ยสามารถไปฝึกการหายใจแบบอื่นๆ การหายใจแบบโยคะมีหลายแบบ ที่เขาเรียกว่า yogic breathing breathing of life การหายใจเพื่อชีวิตนะคะ เอาไว้เวลาเซนมีโอกาสเวลาว่างๆ เดี๋ยวเซนจะมาส่งต่อวิธีการหายใจแบบอื่นๆ ในการหายใจแบบโยคะนะคะ กดเซฟคลิปนี้ไว้ ท่านใดลองฝึกแล้วเป็นยังไง เอามาแชร์ต่อได้นะ ใครที่อกหัก ใครที่กำลังฮีลใจตัวเอง คนที่แบบเอาเขาออกจากหัวไม่ได้เลย อะไรที่มันตึงอยู่ในหัวคุณ คุณควรที่จะลองฝึกดูนะคะ นอกจากจะได้ฝึกลมหายใจแล้วยังรู้สึกเหมือนกับว่าคุณได้ออกกำลังกายหน้าท้องคุณด้วย ถ้าระหว่างที่ฝึกแล้วคุณรู้สึก heat heat คือมันร้อนขึ้นมาไม่เป็นไรค่ะ เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าการหายใจแบบนี้มันทำงานร่วมกับหน้าท้อง คุณจะรู้สึกเหมือนกับคุณได้ฟิตหน้าท้องของคุณไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกเล่าได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ